อ่ะ มาดูจดหมายสิ มาดูจดหมายหน่อยสิว่าเขาเขียนว่าอะไร Dear Bill Smith ถึง Bill Smith My name is May ฉันชื่อ May I am ten years old ฉันอายุ สิบ ขวบ I live in Australia ฉันอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย I like astronauts ฉันชอบนักบินอวกาศ Can I ask you some question ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหมนำคำศัพท์มาเรียนนะครับ How old are you อายุเท่าไหร่ Where do you work ทำงานที่ไหน What is your favorite planet นะครับ ดาวเคราะห์ที่ชื่นชอบคืออะไร What do you eat for lunch กินอะไรในตอนกลางวันนะครับ When do you go to bed นอนตอนไหน Do you work Do you walk in space เคยเดินในอวกาศหรือไม่ Thank you ขอบคุณ เมย์ลงชื่อเมย์อ่ะ มาดูซิว่าเขาเขียนว่าอะไรครับ Dear Bill Smith ถึง Bill Smith My name is Lisa ฉันชื่อว่า Lisa I am ten years old ฉันอายุ สิบ ขวบ I live in America ฉันอาศัยอยู่ที่อเมริกานะครับ อยู่ในอเมริกา Can I ask you some question ฉันขอถามเธอสักหน่อยได้ไหม Where do you work ทำงานที่ไหน What is your favorite planet ดาวเคราะห์ที่ชอบคืออะไร What do you do when you are the space เธอทำอะไรเมื่ออยู่ในอวกาศ When do you get up นอนตื่นตอนไหน Get up แปลว่าตื่น What do you do What do you eat for breakfast กินอะไรเป็นอาหารเช้า Can you fly in space สามารถบินในอวกาศได้หรือไม่ Thank you ขอบคุณลิซ่าแล้วก็จบ